คนที่ตายด้วยการประสบอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นประสบอุบัติเหตุตกเครื่องบินตาย ตกเรือตาย หรือ ขับรถอุบัติเหตุตาย ตายไปแล้ว วิญญาณไปไหน มาฟังคลิปนี้ มีคำตอบ ตามหลักตามความเป็นจริงของธรรมชาติ มนุษย์ทุกคนก็จะถูกเบื้องบนกำหนดมาแล้ว ว่าให้ตายอายุเท่าไหร่ กำหนดจากอะไรกำหนดจากกฎแห่งกรรม ที่ตนเองได้กระทำไว้ คนที่มีอายุยืนเพราะว่าเป็นคนที่ ไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในอดีตชาติ ชอบในการปล่อยนกปล่อยปลา ช่วยเหลือปลาที่กำลังถูกฆ่าทำให้อายุยืน คนที่เกิดมามีอายุสั้น เพราะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เจ้ากรรมนายเวรก็เลยมาบั่นทอนก็เรียกว่ากำหนดจากกฎแห่งกรรม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ จะได้เกิดมาโดยลอยๆไม่มีเหตุไม่ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเกิดมา จากกฎแห่งกรรมนั่นเอง <coughs> ดังนั้นเนี่ยคนที่ประสบอุบัติเหตุตาย ก็เรียกว่าตายผิดธรรมชาติไม่ได้ตายตามธรรมชาติ พญามัจจุราชจะไม่อาจมาเอาดวงวิญญาณได้เพราะว่าคนนั้นตายด้วยการผิดธรรมชาตินั่นเอง สมมติว่ามีอยู่คนคนหนึ่งอย่างเงี้ย เขากำหนดมาว่าให้ตายอายุ82ปี แต่ขับรถไปชนเสาไฟ ตกถนนคว่ำตายอย่างเงี้ย แล้วก็ตายภายในอายุ59ปี วิญญาณก็ต้องทนทุกข์ทนทรมานไป จนกว่าจะครบ82ปีพญามัจจุราช ก็ไม่อาจมาเอาดวงวิญญาณไปได้เพราะ ตายก่อน อายุขัยของตนนั่นเอง ก็ต้องทนทุกข์ทนทรมานไปจนกว่าจะครบ82ไม่อาจที่จะไป อีกวงจรหนึ่งไปตัดสินคดีกรรมได้ เพราะว่าตายก่อน อายุขัยของตนนั่นเอง ไม่อาจที่จะรับบุญ กุศลได้นอกจากมีผู้เป็น เจ้าภาพบวชพระ หรือเจริญกรรมฐานให้ ถึงจะได้รับบุญนั่นเอง ประมาณเนี้ย ดังนั้นวิญญาณก็จะทนทุกข์ทนทรมาน เป็นผีเป็นสัมภเวสี ตามถนนหนทางดังนั้นเนี่ยตามถนนหนทางจึงมี สัมภเวสีมากมายมาจากไหน ก็มาจากประสบอุบัติเหตุนั่นแหละแล้ววิญญาณ ไม่ได้ไปผุดไปเกิดนั่นเองประมาณนี้เจริญพร